โอเคครับผมก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมคุณจะไป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Swords of Legends M เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกแล้วกันครับว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้หรือไม่อยากรู้ก็ตามนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเราเนี่ยควรซื้อชดเชยเนี่ยจากเช็คอินรายวันเนี่ยคืนมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับมีคนมาถามนะครับว่าเราควรซื้อชดเชยเนี่ยกลับคืนหรือเปล่าครับคุณภูมินะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแล้วกันนะครับนะว่าการซื้อชดเชยกลับคืนเนี่ยมันได้อะไรแล้วเราควรซื้อหรือไม่ควรซื้อกันแน่นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำนะครับบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการบริการแล้วทั้งหมด 6 ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนของเกมทางซา 3D และอีกหลากหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เนาะแล้วก็บริษัทของเขานะครับเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึงตี 2:30เลยนะครับเนาะโอเคมา อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ตรงนี้ครับเช็คชื่อเช็คชื่อเนาะหรือว่าเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็ดูไปที่ตรงนี้ครับมีเพื่อนๆเนี่ยถามมานะครับว่าเราเนี่ยควรซื้อชดเชยกลับคืนหรือเปล่าครับคุณภูมิเนี่ยหนึ่งการซื้อชดเชยเนี่ยเราจะใช้50ตั๋วเงินใช่ไหมแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตัวนี้นะครับมันจะมีหีบสีฟ้าใช่ไหมแล้วก็หีบสีม่วงครับ หีบสีม่วงเนี่ยสังเกตนะว่าจะมีพวกใบกาชามีไอ้พวกตั๋วเงินใช่ไหมแล้วก็มีที่อัพในส่วนตัวของเครื่องประดับใช่ไหมครับถามว่าเราควรซื้อไหมครับส่วนตัวผมเนี่ย คิดว่าควรซื้อเลยครับเพราะอะไรอันดับแรกคือมันราคาถูกครับ50เนี่ยเห็นไหม50ตั๋วเนี่ย50ตั๋ว50ตั๋วครับสิ่งที่ถามว่าทำไมเราถึงควรซื้อครับมาดูของรางวัลข้างล่างตรงนี้อันนี้คือเราเช็คอินสะสม3วันเราจะได้ใบกาชาได้เงินครับ อันนี้สะสม6วันได้ไอตัวลิง3ดาวเอาไปทำ4ดาวได้2ตัวใช่ไหมแล้วก็สะสม10วันครับสะสม10วันเราจะได้ลิงเนี่ย4ดาว1ตัวซึ่งเราสามารถเอาไปทำตัวละคร5ดาวได้ แล้วก็14วันครับเราจะได้ในส่วนตัวของยันเนี่ยเอาไปอัพในส่วนตัวของอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องประดับเนี่ย5ใบใช่ไหมแล้วสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือสะสม20วันครับสะสม20วันเราจะได้ไอตัวลิงสีส้มเนี่ยนะครับไปอัพ skill ในส่วนของตัวละครเราตัวไหนก็ได้เนี่ยนะครับ1ตัวเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมนะแนะนำให้ซื้อคืนครับเพราะว่าถ้าเราซื้อคืนนะครับส่วนตัวผมจะแนะนำว่าเป็นซื้อใบกาชาตัวนี้เนาะเอามาเปิดหาตัวละครนะอันนี้นะครับเพราะว่าใบกาชาตัวนี้เนี่ย มันคนละใบกับอันนี้นะมันเป็นคนละใบกันนะครับแต่ว่าใบกาชาตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็ยังทำให้เราสามารถหาตัวละครหรือว่าฉีหลิงเนี่ยนะครับมาอัพอันนี้ได้เห็นไหมใบกาชาตัวนี้นะครับเนี่ยมาเปิดกาชาตัวนี้ได้นะครับเนาะอย่างน้อยเนี่ยผมส่วนตัวผมคิดว่าเอาใบกาชาดีกว่าครับเอาใบกาชาเงินเนี่ยก็ฟาร์มได้จากด่านนะครับตัวนี้ก็สามารถฟาร์มได้จากด่านไม่ต้องไปสนใจครับเอาใบกาชาไปก่อน เนี่ยซื้อชดเชยครับเนี่ยเห็นไหม ชดเชยตัวนี้เป็น4วันแล้วใช่ไหมผมก็ซื้อชดเชยต่อถ้าเป็นชดเชยตัวนี้เนี่ยเห็นไหม75ครับ มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆจาก 50 75 แล้วก็น่าจะเป็น 100 ใช่ไหมก็จะแพงไปเรื่อยๆ ส่วนตัวผมก็คิดว่าไปกาชาครับ เอาใบกาชา เพราะว่าใบกาชาเนี่ยราคาอยู่ที่ 180 นะครับ ซื้อไปครับเนี่ย5วันเห็นไหมเราชดเชยต่อครับ ชดเชยต่อ 100 ใช่ไหมเราก็ซื้อไปครับ ชดเชยไปปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้เรามานับครับ ตอนนี้ผมชดเชยไปแล้ว 1 ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมครับ6แล้วนะ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ใช่ไหมอย่างที่บอกถ้าเราซื้อจนถึงเนี่ยถึงตรงนี้นะครับ แล้วผมเล่นมาถึงวันที่ 30 เนี่ยมันจะเป็นสะสม 18 วันถูกไหม แต่สิ่งที่ผมอยากได้คือสะสม 20 วันครับ เพราะฉะนั้นยังไงซะเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องซื้อแล้วให้มันเก็บให้มันครบ 18 วันครับ ตัวนี้ผมก็เอาตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยผมเสีย 150 ใช่ไหม แต่โดยรวมนะครับ โดยรวมเนี่ยตอนนี้ผมเก็บสะสมเนี่ยชดเชยเนี่ย ตอนนี้นะ ผมเก็บสะสมชดเชย 8 วัน บวกกับอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 8บวก12 เป็น 20 ใช่ไหม ตอนนี้ผมมี 20 เนี่ย ผมจะได้ในส่วนของตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำนะว่าสำหรับใครที่สามารถใช้ตั๋วเนี่ยในการชดเชยได้เนี่ย ก็ชดเชยดีกว่าครับเห็นไหมผมสามารถเอาลิงได้แล้วเห็นไหมเพราะว่าเมื่อเราชดเชยเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจริงๆ คือสะสม 20 ครับ มันจะได้ไอตัวลิงเนี่ยไปอัพ skill ตัวละครตัวใดก็ได้ 1 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มครับ แนะนำว่าให้ชดเชยเนี่ยให้ครบ stack 20 ก็พอให้ครบ stack 20 วันก็พอ นอกนั้นก็ไม่ต้องชดเชยแล้วประมาณนี้เลยกันครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ